ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์บนคลิป Reels IG ของเราเนาะใครที่โพสต์คลิปไปแล้วนะครับยอดไลค์น้อยๆนะครับไม่มีการตอบกลับของโพสต์เลยนะครับก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ KmSocial ได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ให้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ IG ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของถูกใจ Instagram และการ30วันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีบริการให้เลือกแล้วนะครับตรงนี้เนาะส่วนลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยนะครับแล้วก็คัดลอกคลิปวิดีโอของเรานะครับเดี๋ยวจะเพิ่มยอดหัวใจหรือยอดถูกใจตรงนี้เนาะไปวางใส่ในเว็บไซต์ได้เลยประมาณนี้นะครับแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับสามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวน100ไลค์นะครับก็ตกอยู่แค่บาทเดียวเองนะครับเป็นอะไรที่ถูกสุดไปเลยเนาะ ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ แต่ละสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณได้เลย เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนๆไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสม500 บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่า400 กว่าเรื่องเลยมีทางภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆด้วยหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์ก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านอย่ากดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามมาในแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ ถ้าหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยเนาะถ้าเว็บไซต์เขาจะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทางนะครับแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมคำตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะจากนั้นนะครับให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดถูกใจของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะตอนนี้นะครับคลิปวิดีโอของเราก็มีคนกดไลค์อยู่แค่79คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ได้ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาเป็น207คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีสุดไปเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมต่ำ100 บาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 15% แต่ลิงก์ก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็กดสแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ